ทุกคนตอนนี้มิ้นมาถึงที่อุทยานออบขานกันแล้วนะคะ ทุกคนนี่ เพื่อนๆทุกคนวันนี้มิ้นมาอยู่ที่อุทยานออบขานนะคะ อุทยานเนี้ย มีน้ำตกด้วย มิ้นอยากให้ทุกคนนะมาดูกับมิ้นนะ ว่าบรรยากาศตอนนี้เป็นยังไงบ้างตอนนี้นะคะเขาก็มีมาตรการมิ้นก็ตรวจเช็คอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะ ว่า มีเอกสารว่ามิ้นฉีดวัคซีนครบ แล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้ถ้าทุกคนจะมานะ ทุกคนต้องเตรียมเอกสารการฉีดวัคซีนให้ดีๆนะคะ และเสร็จแล้ว ที่นี่นะคะ ก็มีอาหารการกินให้เรากินเยอะแยะมากมายเลยค่ะทุกคน ทุกคนคะตามมาดูกันได้เลยนะ
Come on.
มาเลย ทุกคนคะตอนนี้เรามาถึงที่อุทยานอบขานแล้วนะคะ ตรงนี้ค่ะก็จะมีแบบป้ายนะคะว่าที่ทำการอุทยานศูนย์บริการนักท่องเที่ยวลานกางเต็นท์แล้วก็จุดชมอุทยานนะคะ ทุกคนเดี๋ยวมินจะขึ้นตรงนี้นะ ตามมาดูกันได้เลยจ้า ทุกคนคะ ตอนนี้มินก็สั่งผัดซีอิ๊วมาแล้วนะ หิวมากๆเลย ทุกคน เดี๋ยวเราอ่ะจะรับประทานอาหารกันก่อนจะขึ้นไปข้างบนนะ เอ้ยไม่ใช่ เราอยู่ข้างบน เราจะรับประทานอาหารกันก่อนที่เราจะลงไปเล่นน้ำข้างล่าง ตามมานะคะ ทุกคนคะ ตอนนี้มิ้นมาถึงน้ำตกแล้วนะคะ เดี๋ยวมิ้นจะข้ามฝั่งตรงสะพานตรงนู้น ทุกคนเห็นไหม คนตามมากันเลยนะคะ ตรงนี้เป็นน้ำตกอ่ะ เด็กเล่นเยอะมากเลยทุกคน เดี๋ยวมิ้นจะมาเล่นน้ำตก เย้ ทุกคนตามกันมาเลยนะคะ นี่ สะพานแข็งแรงอยู่นะ ขนาดมิ้นอ้วนนะมิ้นยังเดินมาได้เลย ถึงแล้วลานกลางเต็นท์นะคะ ทุกคนดูสิบริเวณนี้เป็นจุดแคมปิ้งกันนะเป็นจุดก่อไฟอะทุกคนให้ feel แบบเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารีอะทุกคน เห็นแบบเห็นเหมือนที่มิ้นเห็นไหมแบบ feel นี้ต้องมาเนาะ feel นี้กำลังต้องมานะมาแรงมากทุกคนมิ้นยังจำได้เลยนะนี่เดี๋ยวมิ้นจะ บอกทุกคนมิ้นจำเพลงได้นะ ทุกคนคะทุกคนจำกันได้ไหมเพลงลูกเสือเนตรนารีอ่ะมิ้นยังจำได้เลยนะหากพวกเรากำลังสบายจนตบมือพันป้าป้าหากพวกเรากำลังสบายจนตบมือพันป้าป้าหากพวกเรานั้นมีความสุขหมดเลยทุกในใจทั้งสิ้นตบมือพันป้าป้าทุกคนคิดดูมันน่ารักมากเลยอะสมัยตอนม.ต้นเนี่ยที่มิ้นอะ ย้อนอดีตไปอะทุกคนมิ้นเห็นว่าแบบ feel มันได้อะทุกคนคิดดูนะ แล้วก็อะไรนะเพลงอะไรนะ พวกเราก็มาชุมนุมประชุมใจรักสมัครสมาน ร่วมมิตรจิตชื่นบาน มา ไม่ได้ละทุกคนไม่ได้ละไม่ได้เลยเพลงนี้ไม่ได้เลยจำเนื้อไม่ได้แล้วจริงๆถ้าใครอ่ะรู้เนื้อเพลงอ่ะคอมเมนต์มาหน่อยนะ อันนี้ก็เริ่มแก่มากแล้วจำไม่ค่อยได้แล้วทุกคนน่ารักอ่ะ คะทุกคนดูดิแบบ บรรยากาศสดชื่นที่สุดในสามโลกเลยอ่ะแบบ เย็นชื่นใจมากเลยนะคะทุกคน มากันเยอะๆนะคะ ชื่นใจมากเลยค่ะเพื่อนๆ ทุกคนตอนนี้ไม่มาถึงที่อุทยานออบขานกันแล้วนะคะทุกคนนี่เป็นยังไงดูสิ ทุกคนอุทยานออบขานนะ เป็นชื่อที่แปลกดีใช่ไหมออบขานนะคะจะแปลจากเป็นภาษาล้านนานะคะเพื่อนๆซึ่งมันแปลกล่าวถึงว่า โกทานหรือหุบผาชันที่แคบมากและมีลำธารไหลผ่านลำธารนะจะไหลผ่านสองข้างขนำข้างนี้นะแล้วธรณีวิทยาเห็นว่ามันแปลกมาก แล้วก็พบเห็นเพียงไม่กี่แห่งเลยตั้งชื่อว่าออบขานค่ะทุกคน มีความรู้เลยนะปักหมุดแล้ว ทุกคนเดี๋ยวมีน่าจะพาขึ้นไปดูข้างบนกันนะตามมานะ ทางลาดชันมากค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้จะเป็นอีกจุดชมวิวหนึ่งนะคะเพื่อนๆ สนุกมากและเหนื่อยมากโหร้อนจริงๆเลยค่ะทุกคน ดูมาถึงจุดชมวิวแล้วนะออบขาน เย้ เพื่อนๆเนี่ยค่ะที่เขาบอกว่าเป็น ธารน้ำ แล้วก็มีสองขนามข้างอย่างเงี้ยค่ะเรียกว่าออบขาค่ะทุกคน นี่คือธารน้ำธรรมชาตินะคะ ทุกคนคือตอนนี้นะมิ้นสนุกกับคลิปนี้มากเลยเป็นคลิปออบขานนะคะแล้วก็คลิปนี้ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้มิ้นด้วยนะมิ้นเดินมาถึงจุดสูงสุดอย่างเงี้ยมิ้นสนุกแล้วก็เหนื่อยมากแล้วก็สนุกสุดๆไปเลยทุกคนมิ้นอยากให้ทุกคนมากันนะ สถานที่ที่แบบว่า เป็นมรดกทางธรรมชาติแบบเนี้ยแล้วก็เงียบสงบร่มรื่นแล้วก็เย็นด้วยสายน้ำแบบเนี้ยทุกคนควรจะมานะทุกคน ฝากคลิปนี้ด้วยนะมิ้นอยากให้คลิปนี้ เป็นคลิปที่ทุกคนอยากมาเหมือนที่มิ้นอยากกลับมาอีกครั้งนะคะฝากด้วยนะคะทุกคนขอบคุณนะคะบ๊ายบาย
DJ.